สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในพื้นที่ทำเลศักยภาพเลยนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าบ้านสวนซื่อตรง 3 ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่แขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครค่ะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าสามารถเข้าออกได้จากทั้งถนนประดิษฐ์มนูธรรมและก็ถนนลาดพร้าวค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 87 นะคะ ภายในโครงการค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งฟิตเนส ซาวน่า และก็สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะค่ะ ให้ลูกบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่ที่สามารถพักผ่อนและก็ออกกำลังกายได้ค่ะ การดูแลความปลอดภัยค่ะ เข้าออกด้วยระบบ keycard นะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ รอบๆ โครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ อย่าง เทสโก้ โลตัส เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ แล้วก็ โฮมโปร อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลค่ะ ทั้งโรงพยาบาลเวชธานี และก็โรงพยาบาลลาดพร้าวอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านตามมิวขึ้นไปชมบนตัวห้องแล้วค่ะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องชุดที่มิวพามาชมแล้วนะคะ ห้องนี้เลขที่ 302/611 ค่ะ อยู่ที่ชั้น 4 ของอาคาร 1 นะคะ เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมตัวห้องกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องชุดห้องนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 62.87 ตารางเมตรค่ะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องโถงใหญ่นะคะ เปิดประตูเข้ามาค่ะ เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งมุมต่างๆ ได้ตามความชอบเลยนะคะ สามารถวางชั้นวางรองเท้าค่ะ แล้วก็ชั้นวางของต่างๆ ได้ที่มุมด้านหนึ่ง ส่วนอีกมุมด้านหนึ่งค่ะ ก็สามารถที่จะวางชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็ตู้โชว์ต่างๆ ฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็สามารถวางเป็นโซฟา โซฟาเบด หรือว่าโซฟารูปตัว L นะคะ ที่ห้องโถงค่ะ จะมีประตูบานสไลด์นะคะ ที่สามารถเปิดออกไปบริเวณระเบียง บริเวณด้านข้างของตัวห้องได้ ซึ่งสามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติ และก็เปิดระบายอากาศได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เดินลึกเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวนะคะ ท่านสามารถที่จะ build in ค่ะ แล้วก็ renovate นะคะทำเป็นเคาน์เตอร์สวยๆได้ค่ะทำเป็นซิงค์ล้างจาน ชั้นสำหรับวางจานชามนะคะ วางอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าวางตู้เย็นได้ ส่วนอีกมุมหนึ่งที่มิวยืนอยู่ค่ะ ก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งได้ค่ะ ภายในอาคารชุดห้องนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอนค่ะ ห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านในนะคะ สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือนะคะ ที่สามารถวางโต๊ะทำงานได้ ภายในตัวห้องค่ะ จะมีประตูบานสไลด์ที่สามารถเปิดออกไปบริเวณระเบียงได้ค่ะ สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ตลอดทั้งวัน และก็รับแสงแดดจากธรรมชาติได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ค่ะ ภายในห้องก็ยังสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ แล้วก็วางโต๊ะทำงานได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าท่านไหนจะใช้ห้องนอนเล็กนะคะทำเป็นห้องพระห้องทำงาน หรือว่าทำเป็น home theater ก็ได้ค่ะ ที่ห้องนอนเล็กสามารถเปิดประตูกระจกบานสไลด์เพื่อออกไประเบียงบริเวณด้านข้างของตัวห้องได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ภายในห้องนี้มี1ห้องน้ำค่ะ ในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ ทั้งอ่างล้างหน้าชักโครกค่ะ และก็มีการทำห้องสำหรับอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดบ้านสวนซื่อตรงลาดพร้าว เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีลาดพร้าว ขับตรงไปประมาณ 700 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดพร้าว 87 ตรงไปอีก 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยลาดพร้าว 87 แยก 7 ขับต่อไปอีก 300 เมตร แล้วเลี้ยวขวา จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
ท่านไหนที่สนใจห้องชุดห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม และนัดกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายเข้ามาดูสถานที่จริงได้เลยค่ะ ติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญให้ข้อมูลและก็ขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ ไว้เรากลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ